เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
ผีดิบวัฒนา เข้าประเทศไทยไม่ได้ ได้แต่ส่งเสียงข้ามพรมแดน มาส่งวิญญาณลูกชาย และมาหาเสียงด้วย แทนที่จะร้องไห้เพราะลูกตาย ดันมาเปิดตัวว่าผมพร้อมรับใช้ประชาชน 1 เมษามาแล้วจ้าวันพูดปด ข่าวพี่เอแสนสลดนอนอดสู ฟังคุณพ่อวัฒนานอนฟังดู อยู่ในโลงเอหดหูวัฒนา ต่อสายมาจากเมืองนอก ต่างประเทศ ไม่กลับไทยโดนกั้นเขตเพราะบาปหนา หากก้าวเท้าเข้าแหลมทองต้องอาญา โดนลากตัวใส่เสื้อผ้าราชทัณฑ์ก็ต้องหนีไปสุดล่าสุดฟ้าเขียว แต่ช้าก่อนรอเดี๋ยวเดียวกูเหลียวหัน ขอแงนหน้าดูท้องฟ้าตอนกลางวัน ฟ้าไม่เขียวกูหัวสั่นคันกบาล ฟ้าสีส้มตอนสายันทไวไลท์ผีซักผ้าตากแถวไหนคนเล่าขาน ตากบนฟ้าตากผ้าอ้อมผีสู้งาน ตายไปแล้วยังกวาดบ้านล้างบันได ยังอุตส่าห์ซักผ้าอ้อมแล้วก็ตาก วัฒนาแสนลำบากยืนไม่ไหว ลูกชายรักตายไปแล้วนอนปวดใจ ขออาสามารับใช้ประชาชน คนปากน้ำก็อ้ำอึ้งตะลึงแดก ว่าไงนะพูดแปลกๆคนสับสน จะสั่งงานแบบออนไลน์แปลกชอบกล หนีคดีไอ้หน้าทนวัฒนา จะสั่งงานแทนที่เอลิเกแล้ว วันลูกตายคนก็แซวไม่รู้ภาษา แทนที่มึงจะร้องไห้เสียน้ำตา โม้ไปสิโอ้ลูกยาพ่อเสียใจ พ่อรักลูกสุดหัวใจใหญ่ทิ้งพ่อ สายสวัสดพ่อทดท้อแทบไม่ไหว พ่อขอฝากนันทิดาดาราไทย สืบสารงานทำไม่ไหวให้โทรตาม พ่อจะช่วยนันทิดาอย่าท้อแท้ เอตายห่านยากจะแก้ศพโดนหาม รอเผาไฟควันลอยสู่ฟ้าสีคราม ส่วนพ่อเองเอฟวีไทม์ก็ใกล้ตาย อีแม่เอ๋ยวัฒนาเป็นตาแก่ ยังมีไฟไม่ยอมแพ้ไม่ยอมพ่าย เรื่องการเมืองคงเข้าเส้นแทรกเข้ากาย ขอสืบสานแทนลูกชายและหลานเพลง ถอนหายใจสัก3 วินะพี่น้อง พรรคฝ่ายค้านก็นั่งมองบอกหมอกเหม็ง หมดเสี้ยนหนามเมืองปากน้ำแดนนักเลง แบ่งคะแนนจากตัวเต็งมาเพื่อไทย แบ่งคะแนนมาก้าวไกลรวมไทยสร้างตูบ นันทิดานั่งหน้าสู้ไหวไม่ไหว ทำหน้าที่ภรรยาเคยมอบใจ วันสวดศพอยู่ข้างกายไม่หายตัว ทางเจ้าหญิงสิริวัณณวลี ส่งพวงหรีดช่อมาลีสูงท่วมหัว นันทิดาพร้อมน้องเพลงและครอบครัว น้ำตาไหลเลิบรัวรัวกราบเจ้านาย คือเรื่องราววัฒนาคนประหลาด หนีคดีหนีทั้งชาติเช้ายันสาย ติดสินบนเจ้าหน้าที่แสนอับอาย ใช้พระเครื่องแพงฉิบหายไว้ซื้อตัว แผนมาแตกโดนทางการมาซ้อนแผน หลังโกงเสร็จก็วิ่งแจ้นรีบมุดหัว ลาเมืองไทยเห็นห้องขังกลัวแสนกลัว กลับไม่ได้เพราะทำชั่วยั่วทางการ กรรมมาตกที่ลูกชายไร้ชีวิต หัวใจวายกำลิขิตเข้าสังหาร แค่50บินไปแล้วดาวอังคาร กลายเป็นผีเป็นตำนานเอของโย
จบตอน
ผีดิบวัฒนา เข้าประเทศไทยไม่ได้ ได้แต่ส่งเสียงข้ามพรมแดน มาส่งวิญญาณลูกชาย และมาหาเสียงด้วย แทนที่จะร้องไห้เพราะลูกตาย ดันมาเปิดตัวว่าผมพร้อมรับใช้ประชาชน
พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี